ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ช่องวสันต์ดาวเทียมนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาเที่ยวอำเภอภูสิงห์ครับผมวันนี้จะมาเที่ยวที่อำเภอภูสิงห์นะครับ วันนี้จะไปที่ไหนเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับ อาจจะคึกคักคึกคักนะครับเพราะว่าผมอยู่ท้ายกระบะนะครับท้ายกระบะอยู่ในเลย ก็เลยต้อง อาศัยรถคนอื่นเข้าไปนะครับเพราะขับเองไม่ได้ <laughs> เลี้ยวซ้ายจะเป็นไป ศูนย์เพาะชำหรือว่าป่าไม้ภูสิงห์นะครับ แต่เลี้ยวขวานี่ ไปที่จุดหมายปลายทางเราไปนะครับ เป็นแยกภูสิงห์ครับเลี้ยวขวาไป ก็คือจะไป เลี้ยวตรงอีกทีก็คืออยู่บ้าน ทุ่งหลวงนะครับ ก็คือจะขึ้นไปแถววัดถ้ำผึ้งหรือว่าพึ่งขมุมนะครับผม ครับแถวอำเภอภูสิงห์ก็จะมีการปลูกยางพาราครับยางพาราแล้วก็เป็น สวนยางพาราสวนมากนะครับ แถวนี้แต่ก่อนผมขึ้นมาประมาณ 20 ปีที่แล้วนี่เป็นป่าอยู่นะครับ เป็นป่า แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสวนยางพาราไปแล้วนะครับผมก็เป็น จุดเปลี่ยนอีกหลายๆหลายอย่างหลายทางครับจาก ที่เคยเป็นป่านะครับ ก็เลยกลายเป็นยางพาราให้พี่น้องได้กรีดได้ เป็นอาชีพนะครับผม ครับสำหรับสองข้างทางครับขวามือก็จะเป็นยังเป็นป่าอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับ แต่ว่าซ้ายมือนี่จะเป็น ห้วยเป็นเหวลึกนะครับข้างๆอันตรายมากนะครับ ตรงนี้นี่ เป็นห้วย แล้วก็เป็นสวนยางพาราของพี่น้องชาวภูสิงห์เรานะครับ ที่ทำสวนยางพาราไว้นะครับ แต่ว่ายังมีการอนุรักษ์ป่าไว้ส่วนหนึ่งคือ ฝากทาง ขวามือนะครับก่อนจะถึงถ้ำผึ้งนะครับผม ครับนี่ก็ถึงแล้วนะครับวัดถ้ำผึ้งดาวดึงส์นะครับ หรือว่า ชาวภาษาเขมรหรือว่าชาวภูสิงห์เรียกว่าเพิงขมุมนะครับเพิงขมุม ผมก็แปลไม่ออกใครก็ว่าเป็นถ้ำผึ้ง ถ้ำผึ้งดาวดึงส์หรือว่าวัดถ้ำผึ้งดาวดึงส์นะครับผมก็เป็นทางคอนกรีตเข้าอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ เราก็เข้าไปวันนี้ทีมงานเรามา5คันรถนะครับ มาเที่ยววัดกันนะครับผม เดี๋ยวพาเที่ยวพาชมนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม ครับนี่ก็มาถึงบริเวณลานจอดรถนะครับ ที่ นักท่องเที่ยวหรือว่าทีมงานเรามาเที่ยวกันครับมาจอดรถรอมาถึงก่อนครับผมมาถึงทีหลัง ก็จะเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งหรือว่า นักท่องเที่ยวเคยมาเที่ยวแล้วก็มาทำบุญกันนะครับวันนี้จะพาพี่น้องเที่ยว ถ้ำผึ้งเพิงขมุมนะครับ นี่ก็จะเป็นก่อเจดีย์ทรายนะครับเก่าๆ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดถ้ำผึ้งนะครับหรือวัดพระนอนนะครับ มา แบบเป็นทีมงานเป็นทีมนะครับ เที่ยวแบบ เป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่ม นักท่องเที่ยวมาหลายร้อยชีวิตนะครับวันนี้ กรุณาถอดรองเท้าด้วย เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
ครับหลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดินขึ้นทางขึ้นครับบันไดนาคราชนะครับเป็นทางขึ้น สู่ถ้ำผึ้งดาวดึงส์นะครับผม ใครนับ ได้เลขอะไรก็บอกกันด้วยนะครับทีมงานเราจัดให้นะครับ จะเป็น เลขอะไรเดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับท่านผู้ช่วยยิวยิว ทีมงานเที่ยวเราวันนี้5คันรถนะครับ พาเที่ยวพาชม หลายๆสถานที่นะครับแต่วันนี้จะมาพาชม วัดถ้ำผึ้งนะครับ ดาวดึงส์ หรือว่าเพิงขมุมนะครับเพิงกระมุมหรือเพิงขมุมนี่แหละ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนี่สาวสวย นักท่องเที่ยวสาวสวยไปด้วยกันทุกที่ครับผม แชะแชะ
บันไดกันนะครับว่ามีกี่ขั้นครับ 34
33
พูด นี่จะเป็นบันไดขึ้นพระนอนนะครับ พระนอน เราจะไหว้พระนอนกันนะครับ วันนี้ ความสูงก็ประมาณ 15 เมตรนะครับ ขึ้นไป ผู้ใหญ่นับบันไดหน่อยกี่ขั้นนี่ ครับนี่ก็เป็นพระนอนนะครับ พระนอน ที่ ได้สร้างขึ้นไว้นะครับ ไม่กี่ปีมานะครับ ก็ อายุการสร้างก็ ประมาณ 1 เดือนกับ 7 วันนะครับ ก็คือสร้างเป็นพระนอนองค์นี้ครับได้ บุญบารมีจากพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าวาดวัดบ้านไพรพัฒนา หรือว่าเป็นบุญนำหนุนส่งของหลวงปู่สวงนะครับ ที่ท่าน พระคุณเจ้าเคยได้มา หลวงปู่สวงเคยได้มา กรรมฐานอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นหนทางธรรม รอยธรรมให้กับสาธุชนทุกท่านครับ พระนอนองค์นี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ ตั้งแต่สร้างมานะครับผม ครับก็ว่ากันว่าพระองค์นี้นะครับที่สร้างขึ้นมามีประวัตินะครับความศักดิ์สิทธิ์ที่น่าเชื่อถือมากครับก็คือเล่ากันมาว่ามีงูจงอางนะครับ2ตัวใหญ่ๆมานอนขดอยู่ใต้ พระพุทธรูป พระนอนองค์นี้นะครับแล้วก็อยู่ประมาณ 6-7 วัน แล้วก็เลื้อยเข้าไปในข้างหลังแล้วก็หายไปในพริบตานะครับผม เป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่ เข้าขานต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ เป็นพระประจำวันนะครับพระประจำวันตรงนี้
นอนก็นอนโอ้นอน พระนอน
พระวันอาทิตย์ก็เป็นพระยืนแบบนี้นะครับพระวันจันทร์ อันนี้พระประจำวันอังคารก็คือพระนอน พระวันพุธก็คือพระบิณฑบาต วันพุธกลางวันมีสองอย่างครับวันพุธกลางคืนด้วย นี่วันพระ วันพฤหัสบดี เป็น ปางนั่งสมาธิ วันศุกร์ก็จะเป็น พระยืนนะครับ วันเสาร์ นี่เป็นจุดไหว้พระขอพรหลวงปู่สวงนะครับ คาถาบูชาหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ที่คลองในวะท่าบุญ ครับนี่ก็เป็นคติธรรมของหลวงปู่นะครับหลวงปู่สวงที่ให้คติธรรมไว้นะครับกับว่าวคิดเอาว่าเราจะเป็นยังไงกับว่าวแล้วก็เป็น ธรรมะ นะครับธรรมะกับธรรมชาติที่อยู่ร่วมกันแล้วความสงบร่มเย็นก็จะ อยู่ในใจเราตลอดไปนะครับเป็นคติธรรมของหลวงปู่นะครับ ที่ให้ไว้กับสาธุชนหรือว่าประชาชนทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมมาชม วัดแห่งนี้นะครับผม ขึ้นมาขึ้นมา นักท่องเที่ยวมาจากอเมริกานะครับนี่อเมริกา You come from ฮัลโหลเนี่ยวะฮัลโหลฮัลโหล <laughs> นี่คือจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับอีกแห่งหนึ่งครับ อยู่ข้างบนนะครับไม่ใช่ข้างบนสุดนะครับเป็นข้างบนข้างล่างนะครับข้างบนชั้นกลางนะครับ เป็นโขดหินใหญ่นะครับเรานั่งแล้วก็ถ่ายรูป ชมวิวได้นะครับกับพื้นที่อยู่ข้างล่าง ต้นไม้ใหญ่ครับ น่าจะเป็นต้นเปลือยหรือว่าต้นตะแบกนะครับ ก็เป็นทิวทัศน์สวยๆนะครับมุมสวยๆ ของวัดแห่งนี้นะครับ อนุรักษ์ต้นไม้ไว้เยอะนะครับธรรมชาติ เต็มๆเลยนะครับ ต้นเปลือยต้นตะแบกนี่จะเยอะมากนะครับต้นสวย ข้างล่างคนจะนั่งอยู่ข้างล่างก็มี ไกลมากนะครับ ร่มรื่นครับร่มรื่น นี่เป็นทางขึ้นไปนะครับเป็นแต่ว่าทางวัดไม่ให้ขึ้นไปไกลนะครับให้จะมีประตูปิดไว้ ก็เป็นทางขึ้นนะครับที่ทำด้วย เรียกอะไรปูนนะครับปูนปั้นนะครับ นี่สวยนะครับ คล้ายๆกับผาแต้มเลยนะครับส่ง เหมือนจะเป็นคล้ายๆกับผาแต้มนะครับตรงนี้ ลาดชันเอียงลงมาเป็นหน้าผานะครับเป็นหน้าผา สูงประมาณ10 เมตรถึง15 เมตรนะครับ โขดหินใหญ่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวพาขึ้นไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นทางขึ้น ชั้นดาวดึงส์นะครับ หรือว่าทางแคบนะครับ ทางแคบที่หลวงปู่สวงท่าน เคยมาเดินวิปัสสนากรรม หรือว่าเดินจงกรมนะครับ อยู่ ในถ้ำนี้เป็นประจำนะครับ ที่มีผู้เล่าให้ฟังว่ามี ประวัติมานะครับ ว่าท่านเคยมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ หลวงปู่ก็มาจำศีลอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นหน้าผาที่ น่าชมน่าดูมากครับ แล้วก็มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นทางแคบครับ นี่เป็นหน้าแล้งครับ ถ้าเป็นหน้าฝนอาจจะ มีหยดน้ำหยดลงมานะครับ นี่ก็เป็นรูปปั้นของหลวงปู่นะครับ รูปปั้นที่เหมือนจริงนะครับ ทำ เป็นรูปปั้นที่เดินวิปัสสนา หรือว่าเดินกรรมฐานอยู่ วิปัสสนากรรมนะครับ เดินจงกรมนะครับ อยู่ตรงนี้ เป็นเวลาหลายปีนะครับ หลายพรรษาเหมือนกันนะครับ นี่เป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ลงไปมันจะแคบมากเลยครับ ครับทางทะลุลงมาทางอีกฟากหนึ่งนะครับ ก็จะมีต้นไม้น้อยใหญ่ล้อมรอบไปเลยนะครับ ธรรมชาติตรงนั้นจะเป็นต้นเปลือยนะครับ ต้นเปลือย ก็มีระบบน้ำไว้ข้างหลังด้วยนะครับว่าได้ใช้ในการห้องน้ำนะครับ แล้วจะเป็นประตูปิดเปิดได้นะครับ เป็นช่องครอบช่องแคบตรงนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีการปิดการเปิด ตอนนี้เรียกว่าชั้นดาวดึงส์นะครับ ก็ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ผมธรรมชาติที่ยังเหลืออยู่ที่สร้าง ขึ้นมาใหม่ก็คือเป็นราว เขาเรียกอะไรล่ะ ราวจับเนาะราวจับเป็นราวบันไดลงไปนะครับคดเคี้ยวเงี้ยวงอไปตาม
ก็จะเป็นทางลงนะครับ
ส่วนทางลาดชันนะ ด้านล่างนะครับ ทางลงก็สมัยก่อนก็จะเป็นหินธรรมดาครับ แต่ตัวนี้ก็คือมาทำเป็น ปรับเป็น บันไดราวจับนะครับ ก็เอากระเบื้องอะไรมาปูนะครับก็ปูให้มันดูดีนะครับ เป็นทางลงอีกข้างหนึ่งนะครับ จากขึ้นมา ก็สูงประมาณผมคิดว่าประมาณ 50-60 เมตรนะครับ จากพื้นตรงล่างนะครับ พื้นข้างล่าง จะให้ดูนะครับ พื้นข้างล่าง นู่นครับ ทีม นักท่องเที่ยวเรามาอยู่ไกลนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะพาลงไปนะครับ คดเคี้ยวนะครับ ไปตาม โขดหินหรือว่า หุบเขานะครับก็เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ให้พี่น้องมานะครับมาเดี๋ยวมาเที่ยวกัน แต่ก่อนจะเป็นที่รังผึ้งหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะ ที่ผึ้งมาเกาะเขาว่างั้นนะครับ แต่ก่อนเป็นผึ้งมาอยู่เต็มเลยนะครับแถวนี้ เรียกเพลิงขมุมเพลิงขมุมคือหน้าผาผึ้ง เป็นร่องรอยเก่าๆแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับคนเข้ามาก็ผึ้งก็ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ สูงขึ้นอีกสูงขึ้นไปข้างบนอีกนะครับจะมีภูเขาอีกลูกหนึ่ง ต้นเปลือยนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเป็นต้นเปลือยหรือว่าต้นกระแบก ต้นตะแบกนะครับ เอกลักษณ์ประจำที่นี่เลยครับสวย มีหลายร้อยต้นนะครับไม่ใช่หลายสิบต้นเป็นหลายร้อยต้น ครับจุดเช็คอินสวยๆอีกที่นะครับที่ปั้นปูนขึ้นมานะครับให้เป็น รูป ทรงเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะนั่งนะครับ นี่ก็จะเป็นทางรถเลี้ยวเข้าไป นี่ครับต้นเปื่อยหรือว่าต้นตะแบกนะครับ ผมก็อยู่ความสูงอยู่ประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณ30 เมตรนะครับถึงรถคันนู้น ครับต้นเปื่อยล้วนๆ จุดพญานาคลงเล่นน้ำนะครับ พญานาคตัวขาวๆ
พญานาคตัวแม่บ่
ก็จะเป็นจุดพักผ่อนอีกจุดหนึ่งครับที่ขุดสระไว้นะครับ พญานาค ตัวโตนะครับ
พญานาคตัวแม่
สองตัวนะครับมันจะอยู่หางจรดกันนะครับก็เป็นการปั้นนะครับ ปั้นด้วยปูน
ภาษาไทย
จะเป็นพญาเต่างอย ไม่ใช่สิพญาเต่านะครับ พญาเต่าที่ ปั้นปูนเอาไว้นะครับเพื่อเป็นให้ลูกหลานได้ดูกันต่อไปนะครับผมเป็นสระขุดขึ้นมาเพื่อเอาดินมาถมข้างๆนะครับ มาต่อไปก็จะเป็นฝั่งนู้นจะเป็น ก็ปล่อยปลาไว้นะครับตรงนี้จะเป็นน้ำไหลลงมาครับเป็นทางน้ำไหลลงมา
เด่น
ย่างมา
พบรักที่พญานาค รักเก่าด้วยรักใหม่ รักไหนดีวะ
หลักแรก
ไม่ใช่
ร่มรื่นร่มเย็นนะครับสงบเงียบ คนมาเป็นร้อยนะครับก็ยัง ไม่ได้ยินเสียงใครอะไรเลย มีเสียงนกเสียงกาบ้างนะครับตอนนี้เป็นทางน้ำลอดนะครับทางน้ำลอด คือเป็นสะพาน ก็คือน้ำจะไหลลงมาจากภูเขาหรือจากถ้ำ เมื่อกี้นะครับจะลงมาตรงนี้นะครับ มาตรงสายป่าหรือมาลอดท่อ นะครับก็เป็นป่าแล้วทะลุ ข้ามลอดไปที่พญานาคนะครับหางพญานาคพอดีนะครับ เป็นบ่อน้ำขุดไว้เลี้ยงปลาปลาเต็มอยู่นะครับ ครับนี่ก็คือต้นตะแบกคู่หรือว่าต้นเปลือยนะครับ เป็นสามงามสามต้นนะครับ อยู่ในที่เดียวกันสวยงามมากครับผม นี่คือต้นพันชาตินะครับถ้าจำไม่ผิด ต้นพันชาตินี้จะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่นะครับใหญ่ที่สุดตรงนี้นะครับ ประมาณ3 คนโอบน่าจะได้นะครับ3 คนโอบ ร้านคอยเสียบาทนี่
ยิ่งไปไวอยู่โอ้ กาเขาจะมุ่งมา
สูงประมาณ50 เมตรนะครับถ้า วัดโดยประมาณสายตานะครับประมาณ50 เมตร ต้นไม้ใหญ่นะครับต้นพันชาตินะครับตัวนี้ ข้างล่างอยู่ประมาณ3 คนโอบ คือแผนผังของวัดนะครับตำบลไพรพัฒนาเป็น การท่องเที่ยวตำบลไพรพัฒนา ก็มีหลายสถานที่นะครับ เราก็จะไปตามแผนที่ตรงนี้ครับเป็น ไปเรื่อยๆนะครับไปตามจุดที่ท่องเที่ยวนะครับ สุดท้ายก็จะอยู่ที่พญาครูปีแล้วก็ไปหนองละหาร หลาย จุดนะครับ จะพาไปวันนี้ครับผม ทีมงานของเราก็จะไป เที่ยวตามจุดต่างๆของอำเภอภูสิงห์ต่อนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเอาคลิปนี้จบสมีเอาลูกป้ามล่าไปทำไปส้มเนี่ยลาท่านผู้ชมไปสวนบงไม้บ่นี่
ต่อไปนี้จะไปเที่ยว
ไปที่ไหนต่อ
วัดไพรพัฒนาหลวงปู่สวง
อ๋ออันนี้วัดเพิงขมุม
อันนี้วัดถ้ำเพิ่งเพิ่งขมุม
แต่ก่อนมีประวัติอะไรไหมประวัติเพิงขมุมประวัติเป็นยังไง
ภาษาลาวเขาเรียกว่าถ้ำเพิ่งถ้ำเพิ่ง โอ้ประวัติยังไงแต่ก่อนก็ไม่เพิ่งมาอยู่เยอะมามีเพิ่งมาอยู่เยอะก็เลยก็ว่าวัดถ้ำเพิ่งเพิ่งมันจะมีมันเพิ่งมันจะมาจับตามหน้าผาเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
เต็มไปหมดเลยแต่ก่อน
ที่เราขึ้นไปดูเนาะ
ที่เราขึ้นไปจะมีผึ้งมาแต่ก่อนผึ้งจะมาจับเต็มเลยเยอะ แล้วกอยอยู่ข้างล่างกอยก็เยอะมีกอยข้าวเหนียวกอยข้าวเจ้าป่าหญ้าคาเต็มไปหมดแถวนี้แต่ก่อน
มันไม่ได้เป็นพลานหินเนาะ
พอดี
<laughs> ครับผม บอกจากวัด ถ้ำผึ้งหรือว่าเพิงขมุมเราก็จะไปเรื่อยๆนะครับไปเที่ยววันนี้ทั้งวันนะครับ พา พี่น้องมีสายสายเขียวเราเที่ยวกันนะครับเที่ยวกับป่ากับเขาไปเรื่อย วันนี้ขึ้นมาเยือนถิ่นภูสิงห์นะครับภูสิงห์ที่เป็นอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งแต่ อุดมไปด้วย ธรรมชาตินะครับธรรมชาติแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทั้งวันเลยครับวันนี้ นี่ออกจากวัดถ้ำผึ้งก่อนจะเลี้ยวขวาออกไปจะเป็นขึ้นถนนใจบ้านโอบงโกนะครับบ้านโอบงโกครับผม เลี้ยวขวาออกไปนะครับจะเป็นบ้านโอบงโกแล้วก็ลงไป ทางวัดหลวงปู่สวงนะครับ วัดถ้ำผึ้งดาวดึงส์
ครับนี่ก็เป็นถนนจากบ้านโอปังโกนะขึ้นไป วัดถ้ำผึ้งดาวดึงส์นะครับ ก็กำลังก่อสร้างขึ้นไปนะครับได้ประมาณ 2 กิโลนะครับ 2 กิโลเมตร ก็ห่างจากโอปังโกไปก็ประมาณ 3-4 กิโลนะครับประมาณนี้ ทางเลี้ยวนะครับก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ถ้าไปทางซ้ายก็จะเป็นบ้าน เนสโบ ถ้าเลี้ยวขวา ก็จะเป็นไปทางบ้านโรงเรียนบ้านไพรพัฒนา ครับก็คลิปนี้คงจบลงแค่นี้ครับเพราะว่าคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยววัดบ้านไพรพัฒนาหรือว่าวัดหลวงปู่สวงครับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้กับช่องวสันต์ดาวเทียมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม